อยากให้คุณพี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันดรณัฐชาพฤกษ์การนนท์ค่ะเป็นเจ้าของห้างทองแม่อุ๋ยค่ะอยู่ข้างห้างตั้งฮั่วเส็งสิรินธรบางพลัดกรุงเทพค่ะ
ผมเห็นว่าหน้าร้านนะครับเขียนว่าอาจารย์มหาลัยด้วยครับ
ค่ะแม่อุ๋ยจบวิศวะคอมพิวเตอร์นะคะตรีโทเอกค่ะอยู่ที่สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
แต่การออมทองคืออะไรครับ
คือจุดประสงค์ของร้านนี้ที่พี่ทำร้านนี้ขึ้นมานะคะก็คือเพื่อที่จะให้ เกิดเกิดการปฏิบัติจริงจากการออมซึ่งการออมเป็นเงินเนี่ยมันก็คือเป็นเงินอยู่แต่ถ้าเราพัฒนาไปอีก step หนึ่งอีกขั้นหนึ่งก็คือเป็นการออมทองขึ้นมาเนี่ยมันจะให้คุณค่าแล้วก็มูลค่าทางใจได้มากกว่า
ผมอยากให้ผมอยากให้แม่อุ๋ยบอกช่วยบอกกับทุกคนหน่อยว่าประมาณว่าทำไมต้องเป็นการออมทอง เพราะถ้าถ้าถามในยุคนี้คือเรื่องเงินเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนละในยุคปัจจุบัน แต่ทำไมตอนนี้ถ้าสมมุติจะทำต้องออมทองดีที่สุด
สมัยก่อนเมื่อสิบปีที่แล้วค่ะทองหนึ่งบาทนะคะมีมูลค่า เก้าพัน บาทนะคะในทุกวันนี้นะคะเพิ่มขึ้นมา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะใช่ถ้าเราเก็บเป็นเงินนะคะมูลค่าของเงินนั้นนะคะก็จะเสมือนว่าลดลง แต่ถ้าเราเก็บในทองนะคะถ้า เก้าพัน เมื่อสิบปีที่แล้วตอนนี้ขึ้นมา สองหมื่นเจ็ดพัน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม สามเท่าแล้วค่ะ
แล้วสำหรับคนที่จะสามารถออมทองได้เนี่ย ต้องมีต้นทุนยังไงครับ
ค่ะง่ายมากเลยค่ะพี่มีเงินแค่เพียงหนึ่งร้อยบาทก็สามารถเปิดออมได้แล้วค่ะในงวดแรกเนี่ยคืออาจจะมีร้อยกว่าสองร้อยกว่าหรือสี่ร้อยกว่านะคะแต่ว่าในงวดถัดๆไปเนี่ยสามารถ ออมเท่าไหร่ก็ได้ให้หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปค่ะ
ในในระบบตรงนี้คือของแม่อุ๋ยจะมีระบบในการที่ฝากออมสำหรับคนที่อยู่ไกลๆและอยากจะเห็นอยากมีโอกาสในการออมเงี้ยก็สามารถทำได้หรือเปล่าครับ
ทำได้แน่นอนค่ะเพราะว่าที่ร้านเนี่ยจัดส่งทั่วไทยนะคะเปิดออนไลน์ทั่วประเทศเลยค่ะ
อยากให้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ ร้านที่ทำณวันนี้ครับว่าทำไมต้องต้องมาออมเลือกออมกับแม่อุ๋ยคือที่อื่นเนี่ยเขามีไหมครับอย่างนี้
ค่ะ มีเหมือนกันค่ะที่อื่นก็มีระบบออมทองเหมือนกันแต่ว่าระบบของที่ร้านเนี่ยจะพัฒนาซอฟต์แวร์โดยเฉพาะขึ้นมาสำหรับการออมทองโดยเฉพาะลูกค้าหรือว่าเพื่อนที่อยู่ตรงไหนก็ได้ค่ะก็สามารถที่จะมาเข้าร่วมโปรแกรมนี้ได้ ของเราเป็นระบบออนไลน์ทั่วประเทศค่ะ การออมเนี่ยจะอยู่ในระบบ
อ๋อระบบ
การออมอยู่จะอยู่ในระบบเลยข้อมูลลูกค้าทุกอย่างจะอยู่ในระบบการที่เราจะมาเริ่มต้นออมได้เนี่ยก็คือต้องสมัครสมาชิกโดยจะมีข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการยืนยันตัวตนก่อน ก็คือจะมีบัตรประชาชนที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ
อยากจะฝากอะไรหลังจากนี้บ้างครับ
ค่ะ สิ่งที่แม่หวิทำร้านเนี่ยขึ้นมานะคะก็คือต้องการที่จะปลูกฝังนิสัยเหล่านี้ค่ะการเก็บออมให้กับทุกๆคนได้เริ่มต้นให้ฝึกเริ่มต้นได้ง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นเป้าหมายหลักในการที่ จุดประสงค์หลักในการที่ทำร้านเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะหันมาเก็บออมยิ่งในสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยเนี่ยเราจะมองว่าการ ใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวเหลือค่อยเก็บซึ่งสมการนี้ค่ะเป็นสมการที่ผิดสมการที่ถูกต้องนะคะเรากำหนดเลยว่าเราอยากจะเก็บออมที่เท่าไหร่อย่างเดือนละร้อยนี่ก็สามารถทำได้ค่ะ
ครับ
ชื่อกฐินครับผม
ปัจจุบันออมที่นี่นานแล้วหรือยังครับ
ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วครับ
ก็คือออมทุกวัน
ออมทุกวันครับวันละประมาณสองร้อยนะครับ
เอ่อก่อนที่พี่จะมาตรงนี้ครับพี่มีใครแนะนำที่เรื่องการออมทองตรงนี้ครับ
ก็พี่รปภเหมือนกันเลยฮะเขาก็ออมอยู่ครับออมมาก่อนครับผม
แล้ว
เขาก็ได้ทองไปแล้วครับผม
อ๋อออมเสร็จแล้วก็ได้ทองเรียบร้อย
ได้ไปแล้วครับพี่รปภเหมือนกัน
ครับตอนนี้ก็
ครับ